So much life I've lived to live and this fire's burning still. What would happen if they ever knew I'm in love with you? Could I surrender everything to be? แล้วเช่ากี่ขวบแล้วคะสิบสองค่ะถึงทุกโน้ตถึงทุกเม็ดที่กำลังรอฟังอยู่อะอ้าวเฮ้ยซาชาร้องเหนื่อยไหมคะเพลงนี้เหนื่อยไหมคะก็เหนื่อยค่ะก็เหนื่อยแล้วเลือกทำไมคะเอ้าแรงดีมากซาช่าแรงดีมากค่ะขอบคุณค่ะดูตุดตาเขาสินั่นจะร้องไห้แล้วมันวาวเองค่ะหนูหนูหนูฉีดอะไรที่ตามาหรือเปล่าลูกโบท็อกที่ตามาหรือเปล่าลูก ปกติแล้วชอบร้องเพลงสไตล์นี้เหรอคะเพลงแบบพลังพลังใช่ไหมร้องเพลงเบาๆเป็นไหมคะเป็นค่ะไหนร้องให้ฟังหน่อยนึกนึกเออลุกกันลูกแล้วเจะาโอเคเจ้าโอเคตายช่วยอะไมจะทุ่มเทมากกว่อนีล้วโอ my pretty pretty boy pretty boy of mine. Just tell me you love me too. เราดูจุนแล้วแอบมีแบบตรงที่สูงๆเหมือนมีคนเมืนเป็นเสียงนกเนาะมันไม่เสียงนกแบบร้องเสียงเหมือนทวิตตี้เบิร์ดรู้ตัวไหมคะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอย่างเงี้ยเซชาซาชาต้องเลือกอะยังไงดีลูกยังไงดีเลือกใครดีเนาะจะอยู่กับโดเรมอนหรือโดเรมี่ก็แบบเป็นหนังอรเนาะ เราชอบทั้งสองคนเลยอะค่ะแล้วครับให้พี่ทำเสียงเด็กให้ฟังนะชอบจเลอยคนปากหวานนะเจ๊เจ๊พี่ก็ชอบเด็กปากหวานเป็นไงลูกละเอาเลยตามจ้องเรื่องเลยไม่งั้นยืนบิดจะตัวขาดพดีอะเรื่องเลยไม่ต้องเกรงใจใครที่ค่ะ เปนบิดแต่เขา